อะไรไม่ติดวะ ไม่ติดวะเนี่ย สำลีนี่ก็ไม่ติด อะไรเนี่ย น่าจะติดให้กันสักหน่อยเนาะ ติดให้กันสักหน่อยเนาะ น่าจะติดแล้ว จะรอดไหมเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว ไม่ได้สักทีวะ เป็นชั่วโมงแล้วนะเนี่ย ดับอีกแล้ว ทำไมดับเรื่อยๆ วะ เอาตัวรอดเนี่ยจะไหวป่ะเนี่ย ถ้าทำคลิปเอาตัวรอดแบบคนอื่นเขาจะไหววะเนี่ย ขนาดมีไฟแช็กยังจุดไม่ติดเลย ทำคลิปเอาตัวรอดนี่สงสัยอดตายแน่ๆ มันก่อยากก่อเย็น นี่แหละ คราวนี้เริ่มติดแล้ว เริ่มที่จะติดแล้ว เริ่มจะได้กินแล้ว เช้านี้ 10 โมงแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินเลย ก่อไฟมาเป็นวันแล้ว ก่อไฟตั้งนาน คิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้ว เริ่มติดแล้วครับ เริ่มติดแล้ว เริ่มติดแล้ว โอเค น่าจะรอดอยู่ น่าจะรอดอยู่ รอดไม่รอด ดูเหมือนจะไม่รอด โอ้โห ดับอีกแล้ว ดับบ่อยแท้น้อ ดับบ่อยแท้น้อ โอ้ อันล่างติดอยู่ อันล่างติดก็อาศัยอันนี้ไป อันล่างติดก็อาศัยอันนี้ไป เมื่อไหร่จะได้กินเนี่ย เมื่อไหร่จะได้กิน อึ๊บ นี่ ไปหาถ่านมา ถ่านก็ดูเหมือนเปียกๆ นะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหม ใส่ลงไปท่อหนึ่งเลย อ๋อ ถ่านย่อยใส่ลงไป ทำคลิปเอาตัวรอดนี่ผมว่าอดแน่ๆ แบบนี้ เห็นไหม มันเริ่มจะดับอีกแล้ว มันเริ่มจะดับอีกแล้ว มันเริ่มที่จะไม่ติดอีกแล้ว รอดแบบไม่มีปาฏิหาริย์นะ ทำคลิปเอาตัวรอดแบบนี้นี่ รอดแบบไม่มีปาฏิหาริย์เลย ถ้าทำคลิปเอาตัวรอดนะ ก่อไฟแบบนี้นะ รอดแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี่ย ดูแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะรอดแค่ไม่กี่ชั่วโมง ตั้งนานแล้ว เป็นชั่วโมงแล้วนี่ ยังไม่ไปไหนเลยอะ เป็นชั่วโมงยังไม่ไปไหนเลย พี่ทำอะไรอยู่ ก่อไฟจะทำกับข้าวครับผม ก่อไฟกำลังจะทำกับข้าว นี่น่าจะติดแล้วทีนี้ ถ้าไม่ติดทีนี้ก็ไม่รู้จะเอายังไงแล้ว พี่ทำอะไรอยู่ พี่ไม่มีรักพี่ ใช่ ไม่มีใครรักเลย กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อยครับ ไม่มีใครรักเลย ไฟฟ้าก็มีนะ แต่ไม่อยากใช้ อยากลองดูแบบเนี้ยค่ะ อยากใช้ธรรมชาติแบบเนี้ย เดี๋ยวไปหาเตรียมของมาย่างก่อน มือไม้เหลืองไปหมดแล้ว ตรงนี้ไม่ค่อยโอเค ไปที่มันสว่างสว่าง นี่แน่ เดี๋ยวไปหาหมูมาปิ้งก่อน หาหมูมาปิ้งก่อน ว่าแต่ไฟติดหรือยัง ไฟนี่จะรอดไหมเนี่ย นั่นไง จะรอดไหมเนี่ย ดับอีกแล้วเนี่ย ว่าแต่มันเริ่มติดแล้วล่ะ ว่าแต่ว่า ว่าแต่ว่ามันเริ่มติดแล้ว อ้าว จะได้กินแล้วโว้ย นี่ เมื่อไหร่แน่ยัง ได้แล้วกะ ดูทำกับของกู เก็บคืนด้วย อ้าว หมูแค่ไม่กี่ชิ้น ก่อไฟตั้งนาน สบายไหม หมูหน่อยเดียว ก่อไฟมันเป็นชั่วโมงแล้วนี่ ชีวิตกูเจริญนะ ไฟก็ไม่ติด โอ้ ติดสักทีวะ โอ้ อะไรมีแต่ควันเนี่ย อะไรมันมีแต่ควันเนี่ย เออ นี่ น่าจะเริ่มติดแล้วละมั้ง เดี๋ยวเหม็นควันหมด หมูของข้า โอ้ อะไรเนี่ย เมื่อไหร่จะได้กิน เมื่อไหร่จะได้กิน อ่ะ เดี๋ยวค่อยใส่ลงไป หมูมีหน่อยเดียวเนี่ยนะ ใส่ไฟเป็นชั่วโมง ไม่อยากจะพูด <laughs> เดี๋ยวไปเอาน้ำยางมาจุ่มดีกว่า แต่ว่าเก้าอี้อยู่ในบ้านนะดิ น้ำยางจุ่มตรงนี้ไม่ได้ เก้าอี้อยู่ในบ้าน ไม่ต้องเอาน้ำยางออกมา จุ่มตรงนี้ดีไหม ถ้าน้ำยางจุ่มตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ ลมไม่มีฮะ ลมไม่มี ตอนนี้ก็ยังไม่ร้อนมาก บวกอีก ยังไม่มีลมอีก น่าจะได้อยู่เนาะ จุ่มอีก 20 ตัว อ๋อ อย่างนี้มันต้องใส่ขาอีก ต้องใช้ตะเกียบอีกแล้ว ต้องใช้ตะเกียบอีกแล้ว เดี๋ยวเอาหมูเสร็จก่อน ค่อยไปจุ่มน้ำยางกัน หมูเสร็จก่อนค่อยไปจุ่มน้ำยาง น่าย่างได้แล้วมั้ง เดี๋ยวคนรอกินหิว คนรอกินมันจะหิวแล้ว น่าจะหิวแล้วล่ะ เนี่ย หมูมีอยู่แค่เนี้ย ก่อไฟเป็นชั่วโมง คิดดูดิ ชำนาญแค่ไหน แล้วไฟก็กำลังดำๆ อยู่นะเนี่ย ตอนนี้นี่ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ ชีวิตแต่ละวัน เอาตัวรอดนี่รอดแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละมั้งนี่ ไปในป่านี่จบกันเลยแบบเนี้ย ถ้าไปในป่าแบบนี้จบกันเลยเนี่ย ขนาดอยู่บ้านแท้ๆ ยังไม่ติดเลยไฟ จบเลย จบเลย เอาย่างไปเตาดำๆ แบบนี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปเอาน้ำยางมาจุ่มดีกว่าเนาะ ระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอก็ไปเอาน้ำยางมาจุ่ม เฮ้ย แมวจะมาขโมยป่ะเนี่ย ฝากกดไลค์หน่อยครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อย ย่างเตาดำๆ อย่างนี้เลยครับ ไฟ มันน่าจะติดอยู่เนาะ อ่ะ วางไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ติดเอง ใช่ไหม เดี๋ยวไปยกชุดอุปกรณ์มานะ โอเค เก็บอุปกรณ์ก่อน นี่ครับ ที่ทำไว้เมื่อวาน ทำไว้เมื่อวาน อันนี้ก็รอจุ่มละ เอ้ย ไม่ใช่ รอลอกละ แต่ทำเมื่อวานต้องพักอีกไว้อีก 5 วันถึงจะแห้ง ปูนยาแนวแห้งยากมาก ไฟแช็กผมหล่น ว่าจะไปทดลองอยู่เนี่ย ว่าจะไปทดลองอยู่ นี่ เสร็จแล้วอันเนี้ย อันนี้เสร็จแล้ว ใช้งานได้แล้ว มีปากนิดหน่อย ปากที่มันเป็นรูอยู่เนี่ย นี่ มีรูปากนิดหน่อย ร้อยสายง่าย นี่ ร้อยสายง่าย ฝากกดไลค์ให้หน่อยครับผม นี่ อันนี้ทำเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ไม่ค่อยจะดีนะตัวนี้นี่ ทำเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็ไม่ค่อยจะดี มันมี อันนี้ปากก็เสีย อันนี้หลังเสีย ปากเสียหลังเสีย ตอนนี้สิ่งที่เสียๆ ก็คืออันนี้แหละ เมื่อไหร่จะได้กินมัน เมื่อไหร่จะได้กินมัน น่าจะได้กินเนาะพรุ่งนี้ พรุ่งนี้น่าจะได้กิน เออว่ะ เออ วางไว้อย่างงี้ เดี๋ยวน่าจะอุ่นมั้ง เดี๋ยวไปเอาไอ้น้ำยางพวกนี้มาจุ่มก่อน นี่ อันนี้เอาตัวนี้ทำนะ ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มาเป็นตัวโม อะไรเนี่ย แมลงกินอ้อยใช่ไหม นี่แมลงกินอ้อย นี่ไฟแช็กเก็บไว้ก่อน แมลงกินอ้อยเพิ่งชุดนี้ชุดแรกครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยครับผม กดไลค์ให้หน่อย แมลงกินอ้อย แมลงกินอ้อย ไอ้ที่ทำเสร็จแล้วอยู่ข้างในนะ อยู่ข้างใน นี่ตอนนี้ก็ถ้าลอกออกมาก็จะเป็นแบบนี้ อ้าว นี่ถ้าลอกออกมาก็จะเป็นปูนปลาสเตอร์แบบนี้เลย จะเป็นปูนยาแนวกระเบื้องนี่ เห็นไหมถุงปูน ถุงปูนนี่ผสมเมื่อวานยังไม่ได้เก็บเลย เรี่ยราดเละไปหมด เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาทำกันดีกว่าเนาะ อันนี้รออีก 5 วัน 5 วันถึงจะแกะออกได้ อันนี้เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ใช้งานเลย เป็นอาทิตย์แล้วยังไม่ได้ใช้งาน ฝากทุกท่านกดไลค์ให้หน่อยครับผม กดไลค์ให้หน่อยครับ โอเค เดี๋ยว นี่ อุปกรณ์ก็มีอยู่แค่นี้แหละ มีอยู่แค่นี้กับชุดแบบนี้ ก็ใช้ได้แล้ว ทำเป็นร้อยๆ ตัวได้เลย แต่ไม่มีเวลาขนาดนั้น ทำแค่ นี่มีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ เฮ้ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 ตัวเองเหรอ อยู่ข้างในอีก 10 กว่าตัว ก็ว่ารวมๆ รวมๆ ประมาณ 20 กว่าตัว ฝากทุกท่านกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์ให้หน่อยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ อันนี้มันตัวเล็ก ตัวเล็กมาก เห็นไหม มันเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วแต่ไม่สวยตัวนี้ อันนี้ข้างหลังเสียหน่อยนึง ตรงนี้เสียหน่อยนึง แล้วก็ปากเสีย นี่ไอตัวนี้ก็คือตัวนี้นะ นี่มันกลับด้านแล้ว กลับด้าน กลับด้านแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเรียบๆ แบบนี้ ข้างนอกก็จะออกมาหยักๆ แบบนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์หน่อยครับผม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยครับ นี่เดี๋ยวไปเอาน้ำยางมาจุ่มให้มัน นี่น้ำยางใสก็จุ่มประมาณนี้ จุ่มแล้วมันจะได้ อันนี้มันต้องระบายสีอีก อันนี้จับไปจับมาเริ่มเลอะแล้ว เมื่อถ้าไปล้างมันก็สะอาด ใหม่กริบเลย ตอนนี้ก็เริ่มหิวข้าวแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเลย ฝากทุกท่านกดไลค์ให้นะครับ กดไลค์ให้หน่อย กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับผม ยังไม่มีใครกดไลค์เลยเนี่ย มีตั้ง 20 กว่าคน ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์หน่อยครับ เดี๋ยวเราไปจุ่มน้ำยางพร้อมกัน เราก็ต้องไปใส่ขาตรงนี้อีกนะ ที่เป็นรูโบ๋ตรงนี้ เราต้องไปใส่ขาอีก ไปใส่ขาแบบเอาตะเกียบแบบนี้ใส่ ตะเกียบแบบนี้ใส่แล้วก็หยอดกาวร้อนเข้าไป อันนี้ต้องไปหาตะเกียบแม่บ้านของผมอีกแล้ว โอ้ นี่ไง ตะเกียบ ตะเกียบก็ อุ๊ย กาวร้อน กาวร้อนหก นี่ใส่ไปแบบนี้นะ แต่จำเป็นต้องอันยาวนะ อันยาว มันต้องอันยาว อันสั้นแล้วก็ อันสั้นมันจุ่มไม่ได้ อันสั้นมันสะบัดไม่ได้ น่าจะสุกแล้วแหละ อร่อยเลยทีนี้ ไฟลุกเลย อร่อยแล้วครับ อร่อยแล้ว อร่อยแล้ว โอ้ อันนี้เอาออกก่อนถ้างั้นนะ เฮ้ย ไหนเขาบอกไม่มีมัน แต่ทำไมอันนี้มันขึ้น ไอ้สันนอก สันนอกหรือสันในที่ไม่มีมันน่ะ เออ น่าจะอร่อยนะ ฮะ แบตเตอรี่หมดเหรอ โอ้โห แบตเตอรี่เหลือ 10% ถ้างั้นก็ต้องเลื่อนนะครับ ต้องเลื่อนตอนเที่ยงมั้ง น่าเป็นตอนเที่ยงนะ เราจะมาไลฟ์จุ่มน้ำยางกันอีกทีนะ น่าจะตอนเที่ยงนะครับผม จุ่มน้ำยาง ตอนนี้ไลฟ์ ตอนนี้ก็แบตเหลือ 10% แบตเหลือ 10% เรามาจุ่มน้ำยางกันแล้วก็โอเคแล้ว แล้วก็วันอาทิตย์หน้าก็น่าจะได้ไปทดลองนะครับ วันอาทิตย์หน้าน่าจะได้ทดลองกัน เหยื่อของผม ไม่ใช่ชุดนี้นะ อีกชุดหนึ่งที่ผมทำเสร็จไปแล้ว นี่พร้อมกับชุดนี้ อุ้ย ไม่มีใครกดไลค์ให้เลยอ่ะ แปลกมาก ไม่มีใครชอบเลยเหรอ ไม่มีก็ไม่เป็นไร มีคนเข้ามาก็โอเคละ ไม่มีใครกดไลค์ก็ไม่เป็นไร แสดงว่าเขาไม่ได้ชอบผมมันดิ ใช่ไหม เอานี่ใส่ไปไหม เดี๋ยวเราก็ต้องย่างอีก ใส่ไปก็สบาย กว่ามันจะสุกอีกนานไหมเนี่ย ฝากทุกท่านกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์หน่อย แบตของผมเหลือ 8% นะ เหลือ 8% โอ้ ทุกท่านกินข้าวเช้ากันหรือยังครับ ส่วนผมนี่ยังเลย ทุกท่านกินข้าวเช้ากันหรือยัง โอ้ย เดี๋ยวตอนบ่ายๆ เราต้องไปทำภารกิจกันแล้ว อันนี้น่าจะเอาตัวไม่รอดนะ ตัวไม่รอดนะ ฮะ โอ้โห ทำไมแบตเตอรี่ลงไวมากเลย ไม่ได้สังเกตก่อน ไม่ได้สังเกตก่อนไง ตอนแรกๆ นะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้หน่อยครับ กดไลค์ให้หน่อย ผมกำลังจะเอาตัวรอดที่บ้านครับนี่ ก่อไฟเป็นชั่วโมงแล้วนี่ ยังเป็นอย่างนี้อยู่ อะไรแจ้งเตือนบ่อยๆ ขนาดอยู่ที่บ้านนะเนี่ย ก่อไฟเป็นชั่วโมง ไปอยู่ในป่าแล้ว โอ้โห จบเลย กว่าจะทำอะไรเสร็จก็คงหิวเป็นลมไปก่อนมั้ง แบบนี้เนาะ น่าจะประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ได้เหยื่อนี้มาก็ไปขอชาวบ้านเขากินได้แล้ว มีเหยื่อนี่ก็ไปขอชาวบ้านเขากินได้แล้ว ตกปลาได้ก่อน โอ้ นี่ไงตะเกียบ ตะเกียบได้มาแล้ว เดี๋ยวก็ไปแหย่ตรงนี้ ไปแหย่ตรงนี้แล้วก็ใช้งานได้ โอ้ แบตเตอรี่เหลือ 5% โอเค โอเค ทุกท่านครับ เดี๋ยวผมต้องอาศัยลาเพียงเท่านี้นะ อาศัยลาเพียงเท่านี้ เพราะแบตผมใกล้หมดครับ เหลือ 5% ทำงานอะไรต่อไม่ได้แล้ว เดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยมาไลฟ์อีกทีนะครับ จะมาจุ่มน้ำยาง จะมาจุ่มน้ำยางแล้วก็ไอ้ประกอบอะไรนะ ตัวที่ทำเสร็จแล้วนะ จะมาประกอบตัวที่ทำเสร็จแล้ว แล้วก็จุ่มน้ำยาง ไอ้ที่มันทำเสร็จแล้ว ไอ้ครั้งก่อนนู้น เพื่อเป็นกำลังใจกดไลค์ให้หน่อยครับ กดไลค์ให้หน่อย เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ให้ผมหน่อยครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้ว ขอแค่คนละหนึ่งไลค์ได้ไหม ไม่มีใครกดไลค์ให้เลย มีแต่คนเข้ามาไม่มีคนกดไลค์เลย แปลกกันเนาะ ไม่ชอบไลค์หรือ แค่กดหัวนิ้วมือแค่ครั้งเดียว โอ้โห ไหนบอกว่าเนื้อสันไม่มัน ทำไมมันจัดๆ อันเนี้ย มันจัดๆ เลย โอเคครับ ทุกท่านครับ เดี๋ยวผมต้องลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับผม ตอนเที่ยงค่อยขึ้นใหม่เนาะ ตอนเที่ยงค่อยเข้ามาใหม่นะครับ ตอนเที่ยงเราจะมาจุ่มน้ำยางกบยางกันนะครับ แล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อก็ประกอบ โอเค สำหรับวันนี้ขออนุญาตลานะครับผม ขออนุญาตลา มันสายแล้ว มันสายไม่ใช่แล้ว แบตเตอรี่ของผมเหลือ 3% โอ้โห สุดจัดๆ แบตเตอรี่หมดไวมาก โอเค สำหรับทุกคนนะครับ บ๊ายบายนะครับผม สำหรับวันนี้ สำหรับไลฟ์นี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ เจอกันตอนเที่ยงครับ สวัสดีครับผม
ทำอะไร สุกยัง
สุกแล้วครับ
4 โมงแล้ว ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
โอเค นั่นแหละ กำลังทำให้อยู่เนี่ย ก่อไฟนานมากเลยตัว
ก่อไฟอะไร สูก่อโทรศัพท์สูนานก็อยู่
ไม่ ก่อไฟเนี่ยนาน เขาติด กว่าไฟจะติดเนี่ย
ก่อโทรศัพท์นั่นแหละนาน
เพราะถ่านของเขามันเปียกน้ำ ถ่านเปียกน้ำตัว เป็นชั่วโมงแล้วนี่ เดี๋ยวขอวางก่อน ขอลงไลฟ์ก่อนนะครับ
ဢလူဝ်း တိၼ်ႁဝ်းသၢၼ်ၶိင်းၼႆႉ ဢလူဝ်း ယုၵ်ႉဢမ်ႇလႆႈဝႃႈ။